ชื่อน้องหมอกค่ะ มีพี่สาวชื่อหนูแดงนี่ไง พี่สาวหนู พี่สาวหนู พี่สาวหนูชื่อหนูแดง <laughs> หนูแดงออกกล้องนะ นี่ไง นี่ไง ไอ้
หาข้าวมากิน
หนูชื่อหนูหมอกค่ะ น่ารัก วันนี้ไม่ซนเลยนะ วันนี้หนูหมอกไม่ซนเลยนะ ดูดิ ดูดิ ไม่ซนเลยนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวพอดีพี่หนูแดงกลัว พี่หนูแดงกวน
หนูแดงยุ่ง
หนูแดงกวน โอ๊ย จะกินน้องไงเนี่ย โอ๊ย เนี่ยหมดแล้ว ดูดิ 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 จะกินน้องหรือรักน้อง อ่ะ แค่นี้แหละทุกคน เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
เหมือนจะกินเลย วางไปคาบคอทำไง